มาครับมาดู แต่งรูปโปรแกรมแต่งรูปตัวใหม่ที่ เหมยตู่เขาทำมา นี่นะโปรแกรม เหมยตู่มันอ่านว่าเหมยตู่อะไรสักอย่างนี่แหละ ลักษณะ เหมือนกับแอปเหมยตู่ในโทรศัพท์เลยครับ ก็ไปลองดึงรูปมาสักรูปหนึ่ง เอารูปไหนดี อ่าลองดูรูปนี้อันนี้เป็นไฟล์ ไฟล์ RAW นะไฟล์ ซี อาร์ ทู จากกล้อง หก ดี Mark สอง ครับเปิดขึ้นมามาดูซิว่าจะแต่ง ได้ขนาดไหน อันนี้เป็นไฟล์ RAW นะ ซูมเข้ามา หก ดี Mark ทู มาดูว่าจะแต่งอะไรได้ขนาดไหน อ่าเดี๋ยวไปเลือก ฟิลเตอร์ก่อนดีกว่า เลือกฟิลเตอร์ฝั่งขวานะครับฝั่งขวานี้จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกเพียบเลย นะฮะ เป็นฟิลเตอร์แบบไหน มีให้เลือกเพียบเลยทางขวานะดูนะ อันนี้ของฟรีนะแอปฟรีนะครับมีให้เลือกให้เพียบเลยปึ๊บ ปึ๊บ อ่าชอบแบบไหนก็จัดไป เดี๋ยวเอาแบบใสๆอันนี้ฟ้าไป ไป อันนี้ดีกว่า โอเคเลือกฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บก็มาเลือก retouch ทีนี้ retouch มันก็จะมีอะไรลบไฝฝั่งขวานะครับมองมาฝั่งขวานะ มีลบไฝ เออไม่มีหรอกแต่ก็จะลบไปนั่นแหละลบ อะไรเนี่ย ลบสิวฝ้าอ่ะ เดินไปสักแปดสิบ ลบรอยตำหนิตามร่างกายขจัดความมันความมันบนบนใบหน้าเหรออ่ะลองดูอ่ะ ลบริ้วรอยหน้าผากหน้าผากน้องเขาไม่มีลบริ้วรอย รอบดวงตาอ่ะลองดู เลื่อนไป ลบริ้วรอยรอบดวงตาลบริ้วรอยดวงตาอ่ะไปเลื่อนไปริ้วรอยแก้ม อ่ะไปเลื่อนไป ร่องแก้มร่องแก้มมีไหมอ่ะ ลองลบไปดูดิ เออ อ่ะเอามาเข้ามาใกล้ๆ เสร็จแล้วอ่ามาลองดูตัวอย่างก่อนนี่นะ อ่าลบริ้วรอยตรงแก้มเห็นไหมแก้มมันจะมีรอยตะปุบตะปับ อ่าก็หายไปโอเค อะไรอีกดวงตาสองชั้นริ้วรอยใต้คอริ้วรอยใต้คอปุ๊บ ปรับสภาพผิวสภาพผิวเอาแค่นี้แหละใบหน้านี่ใบหน้าใบหน้า ใบหน้าใบหน้า โหนกแก้มโหนกแก้ม หน้า V shape ขมับโหนกแก้มโหนกแก้มโหนกแก้มใหญ่ไปลองลดดูสิ อ๋อมีแค่นี้มันลดแค่ตรงนี้โหนกแก้มตรงนี้ เดี๋ยวนะลองลดมาก่อน ปึ๊บ อ๋อมันลบแค่ตรงนี้โหนกแก้ม กรามลบกรามหายกราม โหนกแก้ม อืม มันก็จะเป็นเหลี่ยมดิ ใช่ไหม มันดูเหมือนจะเป็นเหลี่ยมไหมอ่ะ โอเค ความกว้างของใบหน้า เออ นี่ไง เห็นไหม ดูนะ ดูนะ ความกว้างของใบหน้า ฟับมอความสูงของคาง อ๋อ ให้คางมันยื่นออกมา ให้คางสูง แคบ อ๋อ โอเค เอาไว้แบบนี้ โครงหน้าเรียบเนียน ฟับ นี่ หน้าน้อง โครงหน้าใบเล็ก อันนี้ หน้าใบเล็กเหรอ อ๋อ หน้าเขาจะเล็กขึ้นเล็กลง ไม่เอาเดี๋ยวเอาประมาณนี้ อ่า ดูความแตกต่าง อันนี้ต้นฉบับ อันนี้ที่ปรับแล้ว ต้นฉบับที่ปรับแล้ว อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ส่วนล่างของใบหน้า อ่า ร่องจมูก ร่องจมูก ร่องจมูกยังไงวะ ฟึบ อ๋อ ร่องจมูกนี่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ของเดิมน้องสวยแล้ว เส้นผม ดวงตา ฟัน เมคอัพ ร่างกาย อ่ะ ลอง ลองดูร่างกายดู ลองดูร่างกายของน้องเขาจะเป็นยังไง นี่นะ ร่างกาย อ๋อ V shape ศีรษะ หุ่นเพรียว นี่ หุ่นเพรียวลง อ๋อ เอว เอวใหญ่ เอวเล็ก อ๋อ นี่ปรับแค่เอว อ่ะ ปรับ ก้น ก้นน้องเขาไม่มี คอส ไหล่กระชับ ความกว้างของไหล่แขน หน้าอก เฮ้ย ปรับหน้าอกได้เหรอ เฮ้ยยะ เฮ้ย เอา เอาตุงๆหน่อย ตุงๆหน่อยนึง โอเค หน้าท้อง หน้าท้อง เอาหน้าท้อง ฟึบยังไง ฟึบ อ่าฮะ อ่า ลบหน้าท้องของน้องหน่อย ดูความแตกต่างปุ๊บ ต้นฉบับ ปรับแล้ว ต้นฉบับ ปรับแล้ว เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เออ ก็ได้อยู่นะ ต้นฉบับ ปรับแล้ว ต้นฉบับ ปรับแล้ว เอ้ย ได้ได้ได้ โอเคเลย ถ้าปรับไปมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะดูแปลกๆไป เออ โอเคเนาะ ปรับได้เยอะดี ครับ เป็นโปรแกรมฟรี โปรแกรม Meitu หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมพิมพ์นี่นะ เหมยตู่อะไรเนี่ย เหมยตู่ ซันซิ่ว อะไรเนี่ยสักอย่างนี่แหละ นี่แหละครับ สามารถดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac โอ เอส นะ ติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอเคอยู่โปรแกรมนี้ เหมือนอารมณ์เหมือนเหมยตู่ตอนในแอปเลยครับ อ่า แล้วก็กดส่งออก จริงๆมันเมนูเยอะนะครับ มี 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 มีเมนูเยอะนะ ดูนะ ลบรอยยับเสื้อผ้า เอาลอง ลอง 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 ลบรอยยับเสื้อผ้าฝั่งซ้ายมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนวะ เออ ไม่รู้มันต่างกันยังไงไม่รู้ อ่ะลบไป crop และตัด ประวัติ อ่า ประมาณนี้ เออ มีลูกเล่นได้เยอะดีครับ ลองติดตั้งมาเล่นดูนะ โอเคอยู่ เนี่ย ผมว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย Photoshop ไม่ต้องแล้ว แบบนี้ เออ กดส่งออก กดบันทึกสร้างโฟลเดอร์ไว้ แล้วก็ส่งออก อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะรอ รอ ว่าจะเสร็จตอนไหน อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ เฮ้ย แต่มันก็โอเคอยู่นะ เสร็จแล้ว บันทึกภาพส่งออกสำเร็จ เนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้ว นี่ต้นฉบับเนาะ ไฟล์รอถ่ายมา อึ๊บ เรามาดูต้นฉบับ นี่ ไอ้เรามาดูภาพที่แต่งแล้ว ดูขนาดภาพมันลดลงไหม ขนาดภาพเหลือเท่าไหร่ มันจะแปลงภาพเป็น โอ้ ขนาดภาพก็ยัง สิบห้า เมก เฮ้ย ขนาดภาพไม่ลดนะเนี่ย เออ เจ๋งอะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมลองแต่งแต่งเล่นๆดู ดูหน้าน้องดิ นี่ ดูหน้าน้องดิ เรียว แหลมเป๊บเลย คนผมผอมนี่เรียว แหลมเป๊บเลย เนี่ย เนี่ย ดูดิ ดูคนนี้ดิ หน้าเนียนกิ๊บเลย เหมยตู่แท้ๆเลย <laughs> เหมยตู่แท้ๆเลยครับ อันนี้ อันนี้มันอาจจะมืดไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปปรับความสว่าง สว่างขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เออ ผมว่าโอเคเลยครับ อันนี้คือรูปที่แต่งมาจากนี่แหละ ดูดิ หน้าน้องเนียนกิ๊บเลยอ่ะ แล้วภาพยังคมกิ๊บอยู่เลยอ่ะ อันนี้น้องรู้สึกน้องเขาจะมีอะไรนะ มี มี มีเม็ดแมงวันหรือมีฝ่ายนี้แหละอยู่ สี่ห้า จุด มันใช้ลบไปคลิกเดียวหายเลย สำหรับตัวนี้ เออ เจ๋งมากครับ โปรแกรมนี้ ลอง ลอง ลองไปโหลดมาเล่นดูเนาะ ลองไปโหลดมาเล่นดูครับ ผมมองว่ามัน โอเคเลยอ่ะ นี่นี่นี่อ่า เอ้ย มันมีตัวอย่างด้วยเหรอ นี่ไง น้องคนนี้ที่ผม ที่ผมแต่ง ดู ดูต้นฉบับนะ อ่ะ นี่ อันนี้คือต้นฉบับของน้องเขา แล้วก็อันนี้ที่แต่งแล้ว ดูนะ ดูนะ ดู ดูไฝน้องเขานะ ไฝหรือ หรืออะไรนะ ขี้แมงวัน เออ ดู อันนี้ต้นฉบับนะ หลังจากแต่งแล้ว ต้นฉบับ แต่งแล้ว ดูดิ มันเนียนมากเลยอ่ะ โอเคอยู่นะโปรแกรมนี้ ใช้ฟรีด้วยนะครับ ไปโหลดมาใช้กันเล่นๆดูนะครับ ผมมองว่ามัน มัน มันโอเค มัน อันนี้คือภาพที่พอร์ตออกมาแล้ว ที่แต่งออกมาแล้วเนาะ เนี่ย เนียนกิ๊บเลย โอเคครับ ไปลอง มา ไปลองใช้ดูเนาะ ผม ผมชอบเลยอะโปรแกรมนี้ผมนั่งเล่นนั่งขำไป เออ มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ มัน มันไม่ต้องยุ่งยากเหมือน Photoshop ไง มันแค่คลิกเดียวเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้เลย โปรแกรมมันชื่อโปรแกรมอะไรนะ ผมอ่านไม่ออกหรอก ผมอ่านแต่ Meitu ได้นี่แหละ แต่อ่านนี่ครับ พิมพ์ใน Google แล้วก็หาได้เลยนะครับ เนี่ยโปรแกรม Meitu ซันยันอะไรสักอย่างนี่แหละ ลองดูนะครับพี่น้อง โอเคเลย ผมมองว่ามันเป็นโปรแกรมที่โอเคเลย ประมาณนี้ครับ ชอบอ่ะ ดูดิ ขนาดที่ที่ผมชอบมากก็คือขนาดภาพอ่ะ มันไม่ลด อ่ะมันมันมันลดแหละ เพราะว่าไฟล์ RAW มัน สามสิบ เมกเนาะ มันถ่ายจาก อี โอ เอส อาร์ หมายถึงรูปนี้นะ อี โอ เอส อาร์ มันประมาณ อ่า ยี่สิบหก เมก แล้วก็พอพอร์ตออกมันก็แปลงเป็น JPEG ให้ ให้ก็จะเหลือประมาณ สิบ กว่าเมก ซึ่งมันโอเคมาก ผมมองว่ามันโอเคมาก เออ แล้วมันก็คม คมด้วยนะ คือเอาง่ายๆคือความละเอียดมันไม่ลดอ่ะ มันลดแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบน่าเกลียด ดูดิ มันยังคมกริบอยู่เลยอ่ะ สวยมาก หมายถึงน้องก็น่าสวย โอเคเนาะ ไปลองไปโหลดมาใช้ดูครับ เป็นโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ ในแอปก็เป็น Meitu นั่นแหละ แต่พอมาลงเป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะเป็นโปรแกรมนี้มั้ง เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ลองดูนะครับผม ขอบคุณครับ